สปชคันที่4มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบ2 นาทีเช็คพอด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีก500 เมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
CPR ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669 ฟรีทั่วประเทศ
สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน RMU Channel www.rmu.ac.th
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Special Report ในเทปนี้นะครับซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 และในขณะนี้ครับผมยืนอยู่ที่ภายในบริเวณของหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และเวทีด้านหลังของผมตอนนี้นะครับก็คือเวทีในการแสดงวันนี้นะครับในงานแลกเปลี่ยนนาฏศิลป์อาเซียนไทยลาว ซึ่งวันนี้ครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ร่วมกับสำนักวิเทศสัมพันธ์และการจัดการศึกษานานาชาติ ก็ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นนะครับ โดยได้ต้อนรับนะครับเพื่อพี่น้องชาวประเทศลาวนะครับได้มาร่วมทำการแสดงในครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมไปติดตามชมบรรยากาศในการซ้อมใหญ่ก่อนการแสดง และสำหรับการแสดงจริงนั้น เราจะขออนุญาตท่านผู้ชมทุกท่านนะครับให้ติดตามชมในเทปถัดไปนะครับสักครู่หนึ่งไปพบกับคุณทิราวันนาแถมทองนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับผู้ที่จัดการโครงการในครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะ และตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับอาจารย์พิราพรพันมณีนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการสำนัก
ศิลปะและวัฒนธรรม
ศิลปะและวัฒนธรรมนะคะท่านอาจารย์คะวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษมากมายเลยวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
กิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะคะเรามีจุดประสงค์เพื่อเป็นการร่วมสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านของเราช่วงนี้เรากำลังเข้าสู่อาเซียนใช่ไหมคะก้าวสู่อาเซียนนี้เราก็เอ๊ะทำไมเราไม่คิดที่จะลองเชื่อมสัมพันธ์เอาวัฒนธรรมของเราเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนกับประเทศเพื่อนบ้านของเราบ้าง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดโครงการขึ้นคือโครงการแลกเปลี่ยนนาฏศิลป์อาเซียนไทยลาวก่อนเริ่มแรกนะคะเพราะว่าเราอยากเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดแล้วชุดการแสดงเนี่ยเราก็จะให้เขาเอาเอกลักษณ์เด่นๆที่เขามี
อืม
ทุกครั้งที่เขาจะเอาไปเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อมาจากประเทศเขานะประเทศลาวนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการแสดงชุดนี้นอกจากนาฏศิลป์แล้วยังมีการแสดงดนตรีโดยใช้เครื่องดนตรีพื้นเมือง
อืม
ของประเทศลาวเข้ามาจากกองศิลปะและการแสดงของประเทศลาวเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โหมาเห็นบอกว่ามาจากเขาเรียกว่าลาวใต้ใช่ไหมคะเป็นวงดนตรีที่มีชื่อเสียงที่ประเทศลาว
ใช่ค่ะมาจากลาวใต้ ใช่ค่ะเครื่องดนตรีนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า เป่าต๊อก
เป่าตอก
เป่าต๊อกนะฮะเป่าต๊อกแล้วก็จะมีม้งอันนี้คือ
ค่ะค่ะ อืม
เครื่องดนตรีสองชนิดนี้จะเป็นมาจากเผ่าเป็นชนเผ่าเผ่าหนึ่ง
อืม
ของคนลาวใต้
อืม
แล้วท่านอาจารย์ก็เอาเอกลักษณ์ท่านอาจารย์สมจิตนะคะดรสมจิตใสสุวรรณท่านก็เลยนำเครื่องดนตรีเอกลักษณ์ของชนเผ่าพวกนี้
อืม
เข้ามาแสดงให้เราให้เราคนไทยอีสาน
อืม
สารคามเนี่ยได้เห็นนะคะ
ก็ถือว่าพี่น้องชาวลาวแล้วก็อีสานบ้านเราก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมใกล้เคียงกันแล้วก็สื่อสารกันได้มากที่สุดนะคะในแถบ
ค่ะใช่ ค่ะ
อาเซียนตรงนี้นะคะแล้วมีโครงการที่อยากจะ
ค่ะ
เพิ่มเติมในส่วนของอาเซียนเพิ่มอีกไหมคะในลำดับต่อไป
อ๋อเรามีโครงการในปีถัดไปอีกนะคะเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีแต่ละประเทศแต่ละประเทศนะว่าปีนี้เป็นลาวตอนนี้เรากำลังทำ
อืม
MOU สัมพันธ์กับประเทศกัมพูชา
อืม
ปีหน้านะคะไม่แน่เราอาจจะมีโครงการทั้งกัมพูชาทั้งลาวเข้ามาร่วมเราเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ
โอ้โห ก็มีขยับขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ขยับไปทีละนิดค่ะใช่
ก็ถือว่าวันนี้เราเตรียมความพร้อมมาดีมาก แล้วนักศึกษาเราที่อยู่ในสาขาวิชานาฏศิลป์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาร่วมทำการแสดงด้วย เป็นลำอะไรยังไงบ้างลองเล่าให้
ค่ะ เราพยายามจะเน้นการแสดงที่เป็นสี่ภาคไม่ใช่ว่าการแสดงพื้นเมืองของเราแค่นั้นนะคะเราอยากให้คนเพื่อนบ้านของเรานี่ได้เห็นถึงว่าประเทศของเราเนี่ยก็มีการแสดงที่หลากหลายตั้งแต่เหนือกลางอีสานใต้
อืม ค่ะ
เราจะเอาจุดเด่นเอกลักษณ์ของแต่ละ
ภาค
ภาค
อืม
แต่ละภาคมาแสดงให้เห็นอย่างเช่น สมมุติว่าของภาคเหนือเนี่ย เขาจะเอากรรมาชีพสัมมาอาชีพของเขามาก็คืออย่างฟ้อนทีฟ้อนทีก็คือที่เรียกว่าร่มใช่ไหมฮะแล้วก็จะเอากิงกะหลาซึ่งกิงกะหลานี่มันเป็นฟ้อนนกยูงที่เราวัฒนธรรมมาจากพวกยูนาน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นฟ้อนนกยูง
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แต่ถ้าอีสานของเรานี่คือจุดเด่นของเราอยู่แล้วก็คือลักษณะของความสนุกสนาน
การเซิ้งอะไรประมาณนั้นอืม
การเซิงค่ะถ้าของภาคกลางก็จะเป็นเกี่ยวข้าวให้เขารู้ว่า
อืม
อาชีพนะตรงนี้ฮะภาคใต้ก็จะเป็นตัวที่ซัดชาตรีที่ทุกคนรู้อ๋อนี่ไงเป็นของภาคใต้นะค่ะ
อืม อืม อ๋อคือสื่อให้เห็นถึงแต่ละภาคแต่ละภาคที่เรานำมา
ใช่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืมหืม
ค่ะใช่แล้วนอกจากนี้นะคะ
ค่ะ
ดนตรีของเราสุดท้ายนี้เรายังมีการร่วมระหว่างดนตรีพื้นเมืองไทยกับดนตรีพื้นเมืองลาวแสดงร่วมกัน
โอ้โห
แล้วก็จะมีเชิญผู้ชมเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงโดยการเต้นบัสโลป
อ๋อมีเต้นมัสลบด้วยอ๋อวันนี้ก็ถือว่าเรามีการเตรียมความพร้อมแล้วก็การแสดงมากมายเลยทีเดียวนะคะที่อยากจะให้ชาวจังหวัดมหาสารคามได้ชื่นชมในวัฒนธรรมอีสานแล้วก็วัฒนธรรมของชาวต่างชาติก็คือประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์พิลาพรพันมณีรองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ อ๋อค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราไปพูดคุยถึงบรรยากาศเบื้องหลังเวทีแห่งนี้นะคะกับท่านอาจารย์สกุณาพันธุระนะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานี่เองค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับท่านอาจารย์สกุณาพันธุระนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็นขมุกขมุ่นอยู่ข้างหลังเวทีทำอะไรกันบ้างเนี่ย
วันนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมนะคะ
ค่ะ
ในการแสดงวันนี้นะคะ ร่วมกับประเทศลาวค่ะ
เป็นการเอาน้องๆนักศึกษาเห็นบอกว่าเป็นน้องๆนักศึกษาที่เคยไปรับรางวัลมาใช่ไหมคะของวงดอกจาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วงดอกจานบันเทิงศิลป์นะคะ ก็เคยได้รับถ้วยพระราชทานจากการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านนะคะ ประเภทหมอลำถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะรัช นะคะ
สมเด็จพระเทพของเราค่ะ
สมเด็จพระเทพของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นวงดอกจานมินินะคะ บอกไว้ก่อนว่ามินิ
แค่มินิโอ้โห
ใช่ค่ะเพราะว่าได้นำน้องๆชั้นปีที่1นะคะของหลักสูตรดนตรีและก็ดนตรีศึกษานะคะ มาร่วมการแสดง เพราะว่าช่วงนี้พี่ๆเก็บตัวเพื่อประกวดโปงลางชิงถ้วยราชินีต่อไปนะคะ
โอ้โห นะคะจากเราได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วเราก็ยังจะไปชิงถ้วยรางวัลเอาจากพระราชินีของเราอีกด้วยโอ้โหถือว่าน้องๆมีความตั้งใจนะคะที่อยากจะ สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนะคะมีการเตรียมความพร้อมนานไหมคะวันนี้
ก็นานพอสมควรนะคะ เพราะว่าตั้งแต่น้องปีหนึ่งเข้ามาก็ได้จับมาทำเป็นวงพื้นบ้านของเรานะคะจับมาเลยค่ะ
จับมาเลยเหรอคะ
เพราะว่า
<laughs>
ก็คัดเลือกน้องๆนะคะ ที่มีความสามารถในการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสานเข้ามาร่วมแสดงนะคะ
ค่ะโอ้เป็นยังไงบ้างน้องๆเขาตั้งใจสอบ
ค่ะ ก็ ตั้งใจมากเลยค่ะ ดึกดื่นกันทุกวันนะคะแล้วก็การแสดงนะคะก็จะมี2ช่วงนะคะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ช่วงแรกเป็นใช้เวลาประมาณ10นาทีนะคะก็จะมีการโชว์วงแล้วก็ฟ้อนแพรวากาฬสินธุ์นะคะ
อืม ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ช่วงหลังนะคะ จะเป็นการแสดงร่วมกับประเทศลาวนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเพลงโชว์ก็คือเพลงอีสานบ้านเฮานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพลง
อีสานบ้านเฮา
สะพานมิตรภาพนะคะ
ไทยลาวโอ้โหก็ถือว่า
ใช่ค่ะ
ศิลปะพื้นบ้านทั้งสองประเทศนี้ก็จะคล้ายๆคล้ายๆกันนะคะอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้พูดถึงในส่วนของ
ใช่ค่ะ
การที่เราอยากจะก้าวไปสู่การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนตรงนี้นะคะที่เอาวัฒนธรรมของเราอะไปสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ในนามของวงดอกจานบันเทิงศิลป์นะคะ ก็อยากมีส่วนร่วมในการ ทำนุบำรุงนะคะ ศิลปวัฒนธรรมอีสานของเราให้ได้ไปเผยแพร่ในประเทศชาติต่างๆนะคะ แล้วก็นำเอาศิลปวัฒนธรรมของชาติต่างๆ เพื่อเอามาเผยแพร่ของที่เราด้วยนะคะ
ก็ถือว่าปรับใช้ของเราด้วยนะคะเอาละค่ะก็วันนี้ก็ถือว่าน้องๆนะคะมีการเตรียมความพร้อมมากแล้วก็อยากจะเผยแพร่ในส่วนของวัฒนธรรมอีสานเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีถัดไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์สกุณาพันธุระเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้สัมภาษณ์พิเศษกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่
พี่ปล่อยมอนิเตอร์เข้ามา front ข้างหน้าหน่อย ขึ้นอีกครับ โอเค
เสียงได้หรอ กลับอ่ะ เอาดอกจำปาเบิ่งไป เอาฟังเสียงดิ
เสพคลาสสิกเยอะ
พี่เอาไมค์ตัวผมขึ้นมอนิเตอร์ทุกออกนะครับ
พอโอเคแล้ว
และที่ผ่านมานะครับก็คือบรรยากาศในการซ้อมใหญ่ก่อนการแสดงจริงในงานแลกเปลี่ยนนาฏศิลป์อาเซียน 57 ไทยลาวนะครับเราขอขอบคุณนะครับในส่วนของคุณชิราวัณนาแถมทองที่ได้พาพวกเราไปพูดคุยกับผู้จัดงานในครั้งนี้สำหรับวันนี้ RMU Special Report โดยผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้วขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับไปจากเพชรบูรณ์
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉินโทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ในวันนี้สำหรับวันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันโชติและทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดจากศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม